ยกขา จากนั้นเราจะงอเข่าซ้ายนะคะแล้วประสานมือที่ขาขวา ปะ หายใจเข้ายกอก หายใจออกเก็บหน้าท้องพับลงมาข้ามมือมาประสุ เข้าใจไหมคะจุดประสงค์ของอาจารย์สร้างความยืดหยุ่นเยี่ยม คุณว่ายังไม่ได้ต้องมีประพรกับประสุนะคะค้างท่าไว้นับหนึ่งประพรปวดมือค่ะ เข้าใจไหมคะลงมาเยี่ยม นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นและหายใจออกกดเอาไว้ข้างลำตัวก่อนข้างขามาทางซ้าย ทีนี้ต้องจับกล่องมาทำเองนะคะ ประสานมือ พอประสานมือจับกล่องสิคะ ใช่หายใจเข้ายกอกค่ะ และหายใจออก มีสำหรับคนมีความยืดหยุ่นนะคะเต็มประสิทธิภาพแล้วเยี่ยมมากเลยค่ะประพรอย่างนั้นแหละค้างท่าไว้นับหนึ่งค่ะ เดี๋ยวคุณว่าค่อยๆฝึกนะคะก็จะเป็นนับสอง นับสอง นับสี่ และหายใจเข้าดันลำตัวขึ้น และหายใจออกจากนั้นประสานมือเลยค่ะไม่ต้องเปลี่ยนตำแหน่งประสานมือแล้วยกขา หายใจเข้าเข่าตึงศอกตรง และหายใจออกวางหน้าผากชิดเข่า ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าวางสลับฝั่งทำอีกข้าง หายใจเข้าเข่าตึงศอกตรงหายใจออกผลักเข่าวางหน้าผากชิดเข่าค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าปลดมือจากนั้นเรามาบิดเอ็นร้อยหวายกัน ไม่ทำหน้าอย่างนั้นสิคะทำน้อยๆได้ไง โอเคบิดเอ็นร้อยหวายเราจะเริ่มจากด้านขวา ยกขาขวาขึ้นมาถูกต้องค่ะอย่างนั้นเลยค่ะตำแหน่งมือชื่นใจมาก
ท่าสวยไว้ก่อน
ทำท่าสวยด้วยกันใช่บิดเข้าใช่ เก่งนะคะบิด
ที่นั่งทับเหรอคะ
ใช่ ถูกต้องค่ะถูกต้อง
อ้าย
ให้รู้สึกเจ็บนะคะถ้าไม่เจ็บปลดออกมามาบีบใหม่
เจ็บ
โอเคประสานมือ
จานได้ยินเสียงร้องเหรอ
ประพรอย่าลืมใช้กล่อง เพราะประพรถือว่ากล่องไปไม่ได้ก็ไม่ต้องใช้หายใจเข้ายกอกค่ะและหายใจออก ประสุใช้กล่องเก่งมากเลยนะคะค้างท่าไว้นับหนึ่งอย่างนั้นเลยค่ะประสุประพรใช้กล่องประสุคานมือนะคะใช่ใช่นับสอง นั้นเลยค่ะนี่คือกล่องสร้างกล้ามเนื้อนับสาม นับสี่ และห้ากลับมา จากนั้นบี้ คุณเนื้อทำท่าชื่นใจมากเลยอ่ะ
สวย
ท่าสวย
ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง
อย่างนั้นเลยค่ะแต่คุณก็ได้เปรียบนะคะเรื่องเอ็นร้อยหวายเขาได้เปรียบ ป้าพรป้าสุหยิบกล่องมา
ไม่ถึงนะ
ป้าสุมั่นใจใช่ไหม
แน่ใจว่าไม่ถึง
ไม่ถึงก็ไม่ต้องใช้
ใช่
เพราะบีจะยากหน่อยหายใจเข้ายกอกค่ะ และหายใจออก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และหายใจเข้าดันลำตัวขึ้นและหายใจออกกดขา
ท่าสวย
เยี่ยมขอให้ท่าสวยอย่างเดียวใช่แหละเอามือจับบิดเลยค่ะบิดเลยค่ะให้เจ็บนะคะไม่เจ็บอาจารย์ไม่ยอม ใช่เลยค่ะอย่างนั้นเลยค่ะเยี่ยมมาก ใช่ต้องให้รู้สึกเจ็บนะคะ ป้าพรเจ็บบ้างไหมเนี่ย หายใจเข้ายกอกค่ะป้าสุเก่งมากท่วงท่าและหายใจออก เก่งมากเลยค่ะป้าสุนิ้วชนกันยังเก่งค่ะค้างท่าไว้นับหนึ่ง เยี่ยมนับสองพร perfect มากเลยนะคะเริ่มเก่งแล้วพยายามให้ศอกและหน้าพื้นไว้จุดประสงค์ นับสามอย่างนั้นเลยค่ะป้าพร นับสี่ และห้าดันลำตัวขึ้นบี้ หน้ากล่องก็เป็นที่ยึดอย่างหนึ่ง พอถูกทำท่าพลิกอย่าง ทำอย่างนี้ยัง
ทำแล้ว
ทำแล้วเหรอ
ได้ไง
ทำให้อาจารย์ดูทีใช่ มันจะได้ชื่นใจ ว่าอาจารย์จู้จี้
เตรียมพร้อมแล้วค่ะ
ประสานมือหายใจเข้ายกอกค่ะ และหายใจออก คลานมือมาให้จับที่ส้นเท้าสิคะ ค้างท่าไว้นับหนึ่งเยี่ยม พรทำไปนะคะนับสอง หัดใช้บล็อกของตัวเองนะคะเราฟังเสียงร่างกายแล้วเราก็ต้องใช้ในแนวตั้งแนวนอนอย่างนี้นับสี่ และห้าดันลำตัว กดขาทั้งสองข้างคลายกล้ามเนื้อขา มีหน้าตาต้องการมี pose โบสนะคะวันนี้เราจะมี pose โบสนะคะโอเค ถ้าไม่เหนื่อยยกขาขึ้นมาสู่ pose โบสยกขาขึ้นสู่ pose โบส pose โบส pose โบส
ถูกแล้วนี่ พี่ก็นึกว่าพี่ทำผิด
พี่ถูกแล้วไง
นาวา
ใช่นาวาอาสนะ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง พยายามดันขาเข้าหาตัวดันเข้าตัวเข้าหาขาค่ะนับสองเยี่ยมยกขาสูง นับสาม นับสี่ และห้าจากนั้นไขว้ขาไขว้ขาหายใจเข้าอัพ และหายใจ
อ้าว
นาวาเก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และหาไฟขาวางสะโพกตามองต่ำวางมือเต็มหายใจเข้าอัพ และหายใจออกนาวา ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าไฟขาวางสะโพกหายใจเข้าอัพ เข่าต้องระนาบอกเลยสิคะอัพ และหายใจออกนาวาเก ค้างท่านับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ำวางมือเต็มอัพเยี่ยมและวางอิสระนาวาเก ค้างท่านับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าจากนั้นเตรียม standby เราจะ jump back จตุลังคา jump back จตุลังคา up down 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 มองตรงไปด้านหน้า jump ไขว้ขาวางสะโพก right down ในอาสนะ
จำแม่น
พอ right down ท่าสอง
จำแม่น
โอเคนะคะต่อไปเราจะยกขาทั้งสองข้างนะคะทั้งสองข้าง หายใจเข้ายกขาทั้งสองข้าง ยังไม่พร้อมกันอาเคนหมอ
ตามลมหายใจอย่ายกเร็ว
หายใจเข้ายกขึ้น เยี่ยมหายใจออกงอเข่าปะสานมือและจับข้อศอกซึ่งกันและกันไว้เก่งมากเลยค่ะ หายใจเข้าค่ะและหายใจออกดันเข้ามา ยกศีรษะมาจิ้มหัวเข่าเยี่ยม นี่เอายาช่องท้องกำลังถูกนวดถูกคืนนะคะรับรู้ความรู้สึก ค้างท่านับสอง นับสาม นับสี่ และห้าปลดแขนวางข้างตัวก่อน หายใจเข้ายกขาขึ้นทั้งสองข้าง และหายใจออกเยี่ยมมากอย่างนั้นเลยค่ะให้สอดคล้องกับลมหายใจโอเคนะคะ
Take a break
ฮะ take a break โอเคโอ้ยตัดลืม สอนคนลืม
กำลังมันใช่ไหม
วันเมื่อวานก็เหมือนกันแต่ว่าวันแรกไงเมื่อวานแกสอนจนเพลินเลยรู้เรื่องคนเดียว
เพลิน ไม่
เมื่อวานคนเดียวได้เต็มที่เลย
ป้าสุ ถ้า นักเรียนทำเรียนการก็เพลินใช่ไหมแล้วมันติดลมไง
เออ
ถ้า take a break กระดูกสันหลังทำท่าปลาให้จานก่อนโพสฟิตอ่ะ ยกอกขึ้นมา ขาตรงสิคะ ยกอกขึ้นมาเยี่ยม ยกอกขึ้นมา ยกอกขึ้นมา
ปัญหาข้างหลังแล้ว
ไม่ค่ะให้เขาแนวนี้ก่อนโอเคไหมคะแนวนี้ไหวไหมคะ
อ๋อ
มือวางโอเคไหมคะ นั คะ
ไม่เป็นไรนะ
พระสุนะคะ
เนี่ย
พี่กล่องเหอะ ความสามารถพระสุน่าจะใช้ได้
เอาแค่นี้ก่อน ไม่นี่พักก่อนพักหลังไง
พักหลังแต่ถ้าจริงๆแล้ว
พักหลังด้วยท่านี้จริงๆมันต้องยืนต้องยืน
มันเบบี้ไปนะแบบเนี้ยคุณวะ
ต้องยืนแต่ว่าตอนนี้ไม่ทำก่อนไง
อ่ะ อ๋อพักหลัง
พักหลังโดยเอานี้ใช้ไง
ตอนนี้พี่ต้องปรับกล่องได้ตัวเองนะ
ใช่ปรับเองนี่พี่จะพักหลังก่อน
เข้าใจไหมคะคุณรั้ว คุณรั้วต้องปรับกล่อง
รู้สึกว่าเมื่อกี้ใช้หลังมากไง
แต่ถ้าระดับคุณตุ้มหรืออาจารย์ต้องแนวตั้ง
เนาะเมื่อกี้เข็ดหลังเลยเนาะ
ใช่
เมื่อกี้เข็ดหลังเลยเนาะ
เห็นหลังไง
แค่นี้เหรอคะ
ใช้หลังมาก
เพราะว่าปกติถ้านักเรียนทำเองนักเรียนจะรักไก่ทำต่ำๆ
ใช้หลังมากไง เออใช่
แต่ถ้าเราใช้กล่องมันต้องตามมาตรฐาน
อันนี้มัน ตามมาตรฐาน
มีเพกอเบกนะเนี่ย
อ่ะ
โอเค
เอาตังค์ให้ป้าก่อน
ได้ละ อ่ะตั้งให้ป้าหน่อยอ่ะป้า
หลายหลายชิ้น
ป้าเอาสองชิ้นเหรอป้า
วันนี้เราจะมีพี่
ป้าชิ้นเดียว อ่ะ อะไรจ๊ะ
มีเชิงกรานนะ
จ้ะ
เบบี้บ็อกอาสนะนอน
ค่ะได้ค่ะ ถึงไหมอ่ะ เอาต่ำไหมเนี่ย ได้เหรอไม่บางทีเรายืด
ถ้าแกสร้างกล้าม เห็นไหมคะ
กล้ามเนื้อเราไง
ปกติอกแกนะแกยกไม่ได้สูงอย่างนี้ถ้าแกยกเองโดยไม่มีบล็อก เห็นไหมคะอกจะแอ่นขึ้นมาเลย
อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เหยียบ มือวางข้างจะได้สง่าเห็นไหมคะเห็นไหมคะพระสุ
โชว์ตั้งแต่เมื่อวานโชว์แต่เมื่อวานแล้ว
เห็นไหมคะอกแกจะแอ่นสูงขึ้น พระสุเก่งมากเลยนะคะ
สบายไหม
พนมมือกลางอกไปพระสุ ลองวาดมือผ้าเอามือไป